ร้องข้ามเวลา
วันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้รายการเด็ดๆช่อง Ch7HD เสิร์ฟให้แบบไม่มีพัก ครื้นเครงตั้งแต่เช้าวันเสาร์ เก้านาฬิกาสิบนาทีกับรายการร้องข้ามเวลาการแข่งขันร้องเพลงต่างยุคที่กลมกล่อมเฮฮาตลอดทั้งรายการค่ะและมาขยายความเข้มข้นเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับสีสันการเมืองในช่วงคิดพูดทำในรายการเจาะประเด็นข่าว Ch7HD แต่ละสัปดาห์หนุ่มเอส กันตพงศ์จะพาไปล้วงลึกอีกมุมที่คุณไม่เคยเห็นของนักการเมือง
ว่าอันนี้สัก
พูดคุยกันแบบชิลๆย่อยเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายพบกันทุกเสาร์อาทิตย์เวลาสิบหกนาฬิกา
สองร้อยเมตร ได้ station ที่หนึ่ง station ที่สองที่ผมขอ challenge คือตัว ab roller อันนี้อีก
สี่สิบห้านาทีค่ะและวันเสาร์นี้หนุ่มเอสจะพาไปเปิดบ้านคุณกรณ์จาติกวณิชกับมุมโปรดและชีวิตการทำงานบนเส้นทางการเมืองมากกว่ายี่สิบปีจะเป็นยังไงติดตามชมนะคะ
สิบทีหลังออกก่อนธรรมดาได้ไงฮะอันสุดท้ายครับดึงข้อฮะ เป็นหันเข้านะฮะโค้ชคริสนะฮะเป็น pull up อีกห้าทีจบตรงนี้จบที่ตรงนี้ฮะผมขอ challenge ไว้สักที่ ห้า นาทีได้ไหมฮะ เดี๋ยวเราจับเวลากัน
ได้
เราจะมาเจอกับแคนดิเดตนะฮะ แล้วก็ผู้นำทางการเมืองของพรรคต่างๆ จะมาทำกิจกรรมด้วยกัน แล้วก็จะมาคุยสัมภาษณ์กันแบบว่าเจาะลึกในมุมของเขาเรียกว่าส่วนตัวไลฟ์สไตล์แล้วก็ในมุมของวิสัยทัศน์ทางการเมือง แล้วก็นโยบายของพรรคเขาด้วยครับ เป็นรายการที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการที่ว่าเข้าคูหาครั้งนี้จะไปกาให้ใครดี คอนเซปต์ของรายการนี้ครับต้องบอกนิดนึงว่าเหตุผลที่ใช้ชื่อนี้เพราะว่าเราเชื่อเราเชื่อว่าทุกคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้เนี่ยไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตาม ต้องเป็นคนคิดดีพูดเก่งแล้วก็ทำเป็นความตั้งใจอีกอย่างคือ ผมอยากจะทำเรื่องที่มันน่าเบื่ออย่างเรื่องการเมืองอย่างเงี้ยครับให้เป็นเรื่องที่ไม่น่าเบื่อ อยากทำให้เรื่องที่มันเป็นเรื่องยากๆเป็นอธิบายในมุมที่เข้าใจภาษาง่ายๆ แบบพวกเราทุกคนอย่างเงี้ยครับ